สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Stay Focused Channel นะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียน grammar ค่ะ หรือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ part of speech ค่ะ part of speech จะแปลว่าประเภทของคำนะคะ ประเภทของคำนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ทุกครั้งเลย คุณครูหน้าห้องจะต้องพูดเกี่ยวกับพวก article มั่ง noun มั่ง pronoun มันคืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันแรกเลยค่ะ คือ article นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกประเภททั้งหมดก่อนนะคะ เราค่อยจะมาดูอีกทีว่ามันคืออะไรกันบ้าง อันที่สองก็คือคำนามนะคะ คำนามหรือเรียกกันว่า noun ไอตัวย่อของ article ก็คือ art นะคะ ส่วนตัวย่อของ noun ก็คือ n นะคะ อันที่สามค่ะ ตัวที่มาขยายคำนาม เราเรียกกันว่า adjective นะคะ adjective ก็คือตัวย่อแบบ adj แบบนี้ และอันที่สี่ตัวที่เราเอาไปแทนคำนามนั้นเรียกแทนเช่นฉันนะคะ คุณ เราจะเรียกว่า pronoun ค่ะ pronoun เราก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ p r o n อันที่ห้าค่ะ คือ verb นะคะ verb ก็คือกริยาค่ะ กริยาก็เอาไว้บอกการกระทำของประธานต่างๆค่ะ อันที่หกนะคะก็คือ adverb ค่ะ adverb คือตัวขยาย verb นั่นเอง เขียนตัวย่อแบบ adv แบบนี้นะคะ อันที่เจ็ดก็คือเอิ่ม preposition ค่ะ preposition เป็นภาษาไทยเรียกว่าบุพบทหรือตัวบอกตำแหน่งต่างๆนะคะ ตัวนี้คือตัวย่อของมันค่ะ เขียนว่า prep แบบนี้ อันที่แปดก็จะมีตัว conjunction นะคะ conjunction แปลว่าตัวอะไรเอ่ย คำเชื่อมค่ะ คำเชื่อม conjunction เขียนว่า conju แบบนี้นะคะ และต่อเก้าค่ะ ข้อที่เก้าคือ interjection ค่ะ interjection แปลว่าคำอุทานนะคะ เขียนว่า interjer <laughs> แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในแต่ละอันจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะ ขอเอาสีส้มแล้วกันนะคะ article article มี a มี an มี the นะคะ โดยทั่วไปก็ a an แปลว่าหนึ่งเนี่ยแหละ ถ้า the ก็แปลว่านั้นละกันนะคะ ให้แปลว่าอันนั้นไปเลยละกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกอีกทีเกี่ยวเกี่ยวกับการใช้ของมันนะคะ แต่ละคำใช้อย่างไร คำนามนะคะ คำนามก็จะเป็นอะไรที่แบ่งได้หลายประเภทออกไปอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือคำนามทั่วไปมั่งคำนามเฉพาะบ้างนะคะ เป็นชื่อของสิ่งต่างๆ หรือคนเป็นชื่อของวันของเดือนนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่า day แล้วกันคำว่า day แปลว่าวันใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมติบอกว่าเป็นชื่อของมันก็คือ Monday แบบเนี้ยนะคะคำว่า dog ก็คือสุนัขคำว่า dog คนสัตว์สิ่งของนะคะ ชื่อพวกนี้จะเป็นคำนามทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นชื่อของมันเราก็จะทำเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ชื่อของวันก็เป็น Monday อย่างถ้าเป็นชื่อของสุนัขก็อย่างเช่นเจ้า Max อย่างเงี้ย ก็ต้องตัว M ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ adjective นะคะ adjective ก็คือตัวที่นำไปขยายความบอกว่า dog นี่มันเป็นยังไงนะคะ หรือว่า day เนี่ยวันนี่มันเป็นยังไง อย่างเช่น lovely นะคะ lovely ที่แปลว่าน่ารัก lovely ก็ขยายคำว่า day นะ lovely day ก็แปลว่าวันที่ดูสดใสมากเลยนะคะ ที่ที่อังกฤษจะเป็นแบบว่าวันที่แดดอ่อนๆแบบนี้นะคะถ้าเป็นที่ไทยนี่คือแดดไม่มีวันแดดอ่อนเลยใช่ไหมคะ จะมีแต่แดดแรงอย่างเดียวเลยเนาะก็ถ้าให้เต็มๆหน่อยก็จะแบบนี้ค่ะ a lovely day คือวันที่แบบดูสดใสมากนะ หรือไม่ก็เป็น a lovely dog เป็นสุนัขที่ดูน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะไปขยายนะอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดหรือการใช้นะคะ อย่างที่บอกจะอยู่ใน อี พี ถัดไปนะคะ pronoun ค่ะ pronoun ก็คือสรรพนามที่แทนคำว่า dog อย่างเงี้ยก็คือเราจะใช้คำว่า it ใช่ไหมคะ แทนตัวเองก็คือใช้คำว่า I คำว่า I อะขอเน้นนะคะ ต้องตัวใหญ่เสมอนะคะ ไม่มีการเขียนตัวเล็กเด็ดขาดนะคะแล้วก็มีคำว่า you อะไรแบบนี้ค่ะ ไอ้พวกนี้ก็จะแบ่งไปได้อีกเป็นประธาน เป็นกรรมนะคะอ่าต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ verb นะคะ verb คือกริยา ถ้าทำท่าออกมาได้ก็อย่างเช่นคำว่า eat นะคะ walk เดินได้ แต่ถ้าสมมติว่าทำกริยาไม่ได้เท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นคำว่า become ไหม become ที่แปลว่ากลายเป็นน่ะนะคะ หรือไม่ก็ turn อย่างเช่น in autumn นะคะ ในฤดูใบไม้ร่วง uh, leaves turn yellow ก็ใบไม้มันเปลี่ยนออกเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนนี้หรือ become อะไรแบบนี้คือมันไม่มีท่าทางที่มันออกมาเป็นชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่ หก ค่ะอ๋อเดี๋ยวบอกก่อนว่าข้อที่ ห้า เนี่ย พวก verb เนี่ยมันจะไปลิงก์กับอะไรเอ่ย รู้ไหมคะ เรื่องใหญ่เลยก็คือมันจะไปลิงก์กับ tense ด้วยนะคะ มันจะไปลิงก์กับ tense ต่างๆ ด้วยทั้งหมด สิบสอง tense นะคะ อ่า adverb นะคะ adverb ก็จะเป็นตัวที่ไปขยาย verb นะคะ เช่น eat อย่างไร eat แบบ greedily นะ greedily ก็คือเป็นตัวที่กินกินอย่างมุมมามาก ตะกัดตะกามมากเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ค่ะ adverb มันจะลงท้ายด้วย ly แบบนี้นะคะแต่ก็ยังจะมีบางตัวที่ลงท้ายด้วย ly แต่ไม่ได้เป็น adverb นะคะ ก็อย่างเช่นนี่เลยเนี่ย ตัวนี้แหละ lovely อย่างเงี้ย friendly นะคะ พวกนี้จะเป็นตัว adjective ที่ที่มันลงท้ายด้วย ly หน้าตาเหมือน adverb มากเลย แต่ว่าไม่ใช่ adverb ค่ะ ไม่ใช่ตัวขยายกริยานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ เจ็ด preposition preposition บอกตำแหน่งนะคะ อยู่ข้างบนก็ on ค่ะ อยู่ข้างในก็ in นะคะ อยู่ที่ไหนก็ at นะคะ ไปโดยสารใช้รถอะไรยานพาหนะนะคะ ก็ใช้คำว่า by แบบนี้แล้วก็ตามด้วยยานพาหนะไปนะคะต่อไปค่ะหรือหรือจะเป็นแบบ preposition prepositional phrase ก็ได้ก็เป็นวลีที่แบบเหมือนสองคำมารวมกัน แต่หน้าที่เป็น preposition นะคะ อันนี้เราจะเรียนลึกลงไปอีกเนาะ แต่ว่าให้ตัวอย่างไว้ก่อน อย่างเช่นคำว่า be because of พวก because อย่างเงี้ยที่จริงแล้ว because เป็นอันนี้ค่ะ เป็น conjunction ค่ะ because แปลว่า เพราะว่า แต่ว่าถ้า because of เมื่อไหร่นะคะ because of จะเป็น preposition หรือบุพบทค่ะเอ่อมันใช้ต่างกันนะคะ preposition กับ conjunction อ่า conjunction ที่เรารู้ๆกันดีก็มี and นะคะ มี or ที่แปลว่าหรือ มี so ที่แปลว่าดังนั้นนะคะ แล้วก็มี because ที่แปลว่าเพราะว่าอ่ะสุดท้ายนะคะ interjection ค่ะ interjection คือคำอุทานค่ะ เช่น เวลาเราเจออะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์มาก เราก็บอกว่า wow นะคะ wow หรือไม่ก็แบบเอ่อเวลาเดินสะดุดอะไรนะคะทำสิ่งสวยๆนะคะ oops นี่ oops อ่ะหรือไม่ก็อาจจะแบบเจ็บนะคะ โดนน้ำร้อนลวกหรืออะไรอย่างนี้เราก็เราก็พูดคำว่า ouch นะ ouch ถ้าเป็นคนไทยก็บอกโอ๊ยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น เก้า อันนะคะ หรือ เก้า ประเภทที่เอ่อเราจะสามารถแบ่งคำออกเป็นประเภทต่างๆได้นะคะ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยบางคนหรือบางที่เขาก็จะแบ่งคำออกเป็นอีกอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า determiner นะคะ determiners ก็คือคำที่อยู่ก่อนข้างหน้าคำนามทั้งหลายเนี่ยอาจจะรวมพวก article เข้าไปด้วย a and the นะคะ แล้วก็จะมีพวก that นะคะ these แล้วก็แบบ these แล้วก็ those นะคะ that สิ่งนั้นเนาะ these ก็แปลว่าสิ่งนี้นะคะ these แปลว่าเหล่านี้ และ those ก็แปลว่าเหล่านั้นนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นคร่าวๆค่ะ นี่คือเป็นประเภทของคำนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ Stay Focus ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ